รีบจับรีบจองนะ มีคันเดียวเท่านั้นคันนี้นะครับผมเป็น
อืม
Chevrolet Captiva นั่นเองนี่เป็นตัวโฉมหน้าใหม่เลยส่วนแม็กเดิมๆยางของกู๊ดเยียนะครับกล้องหลังก็มีมาให้นะครับผมส่วนเซ็นเซอร์ก็เป็น4จุดส่วนเบาะหลังจูของเดิมๆวันนี้อะไรเดียวแต่ถ้าไม่มีคนนั่งพับเบาะลงไปสิครับพับเรียบไปได้เลยพับได้2ตอนนะแต่ตอนกลางขอไม่พับแรงขี้เกียจเอาขึ้นและตอน3ไม่ต้องกลัวร้อนด้วยมีแอร์ตอนหลัง
เน้นเที่ยว ดู ครับ สองข้างเลย
ทุกอย่างนะ control ได้รู้จักแผงนี้เท่านั้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์เครื่องเสียง ทุกอย่าง
อืม
control จากตรงนี้ได้เลย แรงดันลมยางมีบอกทุกอย่างเลยส่วนเกียร์ก็เป็น auto นะครับผมใช้งานง่ายกล้องรอบคันนี่ดูเอามันก็เป็น
ชอบชอบ
multifunction นะครับผมมี cruise control set ได้จากฝั่งซ้ายนะครับผมฝั่งขวาจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงหลังคาแก้ว 2 ตอนยาวๆในส่วนของเบาะหลังถามว่านั่งสบายไม่สบายนะเอนหลังได้ด้วยเข่าเหลือเป็นวา หัวก็โคตรเหลือและที่สำคัญเครื่องเสียงเขาเป็นของ Infinity นั่นเองก็คือเสียงไพเราะแน่นอนนะโอเคคันนี้เป็น
อืม นะ
Chevrolet Captiva นั่นเองเนาะคันนี้แต่เป็นโฉมใหม่เรียบร้อยอันนี้เป็นตัว
ครับผม
Premier เนาะสภาพโดยรวมเต็ม 10 ผมให้ 9.5 แล้วกัน ใครสนใจคันนี้รีบจับรีบจองนะ มีคันเดียวเท่านั้น
อืม
สวยๆอย่างนี้ หาไม่ได้อีกแล้วนะ อยากลองรถอีกรอบนะ สาธุสาธุสวัสดีครับ